เจ้าสบายดีเดอ้อเมื่อนี้เฮาซีมาตัดทรงเปิดข้างสลิกแบกเนาะอาจารย์เท่านี้จะมาขึ้นกรอบทรงสร้างกรอบทรง,รงด้วยหวีข่าวอีตโต้ใหญ่แต่นี้เนาะจะเห็นอาจารย์เท่านี้ใส่ตลอดเนาะเพราะว่าการสร้างกรอบทรงด้วยหวีใหญ่แต่นี้มันสีไวเนาะและมันก็สมูทดีกว่าเนาะ อาจารย์โทนี่มักไส้หวีหลายกว่าเอาฟันหองขึ้นเนาะอาจารย์โทนี่เลยมาไส้หวีขาวอีตโต้ตัวนี้เพื่อขึ้นสร้างขอบทรงเนาะเห็นว่าเวลาสร้างขอบทรงแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกหนึหนงนะตัวใดวที่มันบนสมูทมาสร้างรอบทรงแล้วเขาก็เอาหวีใหญ่มาลบขอบลบมุมเลยเนาะแบบละเอียดเลยเบิ่งต่างคลิปเลยนะเจ้าหลังจากที่เขาสร้างขอบทรงด้วยหวีใหญ่แล้วเนาะ เขาก็มาใส่ฟันห้องเบอร์หนึ่งโดยปรับคันโยกลงเนาะเป็นโอเพ่นเป็น1.5แล้วสะบัดเสื่อมกับหวีใหญ่ที่เขาขึ้นกรอบทร้ไปเนะาะสะบัดข้อมือเนาะเทคนิคของอาจารย์เท่านี้ตัดผมก็คือการสะบัดข้อมือเนาะใจะเห็นให้เงามันเสื่อมกันได้ไวขึนะ้นเนาะในาจที่เขาปรับเป็นหนึ่งเคงแล้วตีมันเขาจะปับมาเปลี่ยนเบอร์หนึ่งเนาะปับฟันมาเปลี่ยนเบอร์หนึ่งธรรมดาสะบัดแล้วเก็บเก็บ ตีนผมเนาะให้มันสมูทขึ้นปั๊บเป็นเบอร์หนึ่งเก็บตีนผมม,นมันสมูทขึ้นเนาะทรงนี้แม่นอาจารย์เท่านี้จะจบงานด้วยเบอร์หนึ่งแล้วเพราะว่าผมลูกค่าตีนผมลูกค่าจะบางหน่อยูหนึ่งเราจะเก็บงานเบอร์หนึ่งแล้วเอาวีน้อยมาแต่งตีนมันหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นเรากลมาตัดซอยทั้งถึงเนาะแล้วก็มาดิบค่อยใส่กันไก่ฟันป่าลงหน่อยหนึ่งเพื่อให้ป่ามันคิ้วขึ้นหลังจากนั้นเราก็ใส่ผลิตภัณฑ์เซ็ตทรงผมเนาะแล้วก็เซ็ตเขา่าทรงเลย จบแล้วอย่างสวยงามเลยนะลูกค้าเฮากะระโลไปเป็นที่เรียบน้อยขอบใจหลายๆเด้อ